โอ้ยพี่ก๊อฟอยู่บ้านหรือเปล่าเนี่ยพี่ก๊อฟบ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่นานแล้วนะ
ใครบอกนะจ๊ะ
นี่คือเรื่องราวของคุณยายกาหลงและนี่ก็คือลูกชายของเธอซึ่งกลัฟนั้นได้กลับมาอยู่ที่บ้านนี้ต่อหลังจากที่แม่ของเขานั้นเสียชีวิตไป
อ๋อ
ใช่แล้วครับแม่ของผมน่ะเสียไปผมก็เลยคิดว่าน่าจะเปิดร้านขายของอะไรสักอย่างสิ่งที่ได้ก็คงเป็นร้านซ่อมแล้วก็ขายเสื้อผ้าบางอย่างอะนะแล้วก็เอ๊ะเสียงอะไรที่บ้านของผมมักจะได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเว้ยอ๋อ
อืม โอ้
ลืมเลยเจ้าเด็กคนนี้ <laughs> แม่ยังไม่กลับมาสินะไม่ต้องร้องไห้เออคือเธอน่ะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวครับและผมเนี่ยก็ให้เธอเช่าที่ด้วยดูเหมือนว่าเธอจะขายไข่ด้วยนะโอ้ยเธอมักจะฝากลูกสาวไว้กับผมทุกทีเลยอะเมื่อไหร่แม่เธอจะมาเนี่ยเจ้าตัวเล็กฮะขอโทษนะที่ฉันน่ะไปทำธุระข้างนอกมาแล้วมาแล้วสวัสดีฉันชื่อว่าส้มจี๊ดนะโอ้ขอโทษนะครับขอบคุณที่ให้ฉันเช่าบ้านที่นี่แล้วก็ขอบคุณที่เลี้ยงลูกให้ฉันด้วย
อ๋อ อืม เออ
ถ้าไม่มีนายเนี่ยฉันก็คงไม่ได้ทำงานอะไรเลยอะ
นี่
ฉันน่ะกับลูกไม่มีที่อยู่ยังไงซะฉันก็ซื้อหมวกมาให้นายแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวฉันอาจจะตอบแทนด้วยการหุงข้าวหาอาหารให้นายกินด้วยนะ
โอ้
ผมน่ะสงสารเธอก็เลยให้เธอมาอยู่ที่บ้านหลังนี้เออจะว่าไปนะคือเธอไม่เห็นเรื่องอะไรแปลกๆที่บ้านหลังนี้ใช่ไหมอ่ะไม่เลยจ้ะกัฟโชคดีไปเนอะ
เออ ไม่
โอ้ยช่วงนี้เนี่ยหมู่บ้านเราเนี่ยทำไมมีคนมาขายของเยอะจังเลยอ่ะไม่เห็นมีใครมาขัด
นี่นี่นี่พวกนายเนี่ยเอาปลาไปให้พี่กัฟสิ
แล้วทำไมต้องเป็นพวกผมด้วยล่ะพี่ไม่ไปเองฮะเนี่ยจะมาใช้จ้อนกับเจ้นทำไมอ่ะพวกเราก็มีธุระ
นี่ฉันบอกให้ไปก็ไปเถอะนะไม่งั้นฉันน่ะไม่ให้กินขนมนะ
โอ้ยทุกทีเลยอ่ะบ้านนี้น่ากลัวจะตายนายเอาไปให้เองเลยนะจอนฉันกลัวมาด้วยกันเถอะนะมาแล้วเออสวัสดีครับพี่ส้มจี๊ดกับน้องใจเออพี่ครับครับผมเอาปลามาให้อ่ะพี่พระแพงนะฝากมา
อ๋อปลางั้นเหรอ
ใช่แล้วครับปลาอะไรใหญ่ชะมัดเลยอ่ะไปละเอ๊ะมันเสียงอะไรนั่นนะเอ้ยบ้านนี้น่ากลัวชะมัดเลยอ่ะมีอะไรงั้นเหรอจอนเหมือนเหมือนต้นไม้ขยับได้อ่ะมันจะเป็นไปได้เหรอเฮ้ยมันขยับจริงๆด้วย
อยากกินปลาจังเลยนะอะไรกันลมมันพัดแรงน่ะไม่มีอะไรหรอกนะ
ไม่อยู่แล้ว บ้านหลังนั้นต้องมีผีกะโหลกแน่ๆเลยเฮ้ยฉันเชื่อแบบนั้นนะ
เอ๊ะเจ้าเด็กพวกนั้นมันพูดถึงอะไรอ่ะผีแม่กาหลงงั้นหรอนายไม่รู้อะไรซะแล้วก็เมื่อหกสิบปีที่แล้วเรายังไม่เกิดเลยอะนะแม่ของกัฟชื่อว่ากาหลงนี่ฉันจะเล่าให้ฟังนะกำนันแม็กซ์เวลตอนนั้นน่ะมีสามีภรรยาคู่หนึ่งนะเข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้และพวกเขาสองคนน่ะก็ตัดสินใจอยู่ด้วยกันยังไงล่ะคนหนึ่งชื่อว่ากาหลงแล้วอีกคนก็เป็นสามีของเธอฉันลืมแล้วว่าชื่ออะไรอะนะดูเหมือนว่าพวกเขาสองคนเนี่ยได้ซื้อบ้านหลังนั้นไว้ถือว่าเป็นคนรวยคนหนึ่งเลยก็ได้นะที่เข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้แรกๆอ่ะเขาคือพ่อแม่ของกัฟงั้นเหรอก็ใช่ยังไงล่ะสามีของเธอนะดูเหมือนจะรักเธอมากเลยแหละสามีเธอนะทั้งซื้อม้าซื้ออะไรมาให้เมียหมดเลยแล้วบ้านแล้วก็ที่ดินก็กลายเป็นชื่อเมียหมดอ่ะ
ฉันรักเธอนะ
ผมก็รักคนเหมือนกันครับกาหลงแล้วเวลาต่อมาน่ะเขาก็ได้กำเนิดน้องกัฟขึ้นมายังไงล่ะเอ้ยดูลูกเราสิพี่ลูกกัฟของพ่อพ่อรักลูก กนะ
แม่ก็รักนะลูก
ก็ดู happy ดีนี่ทำไมถึงได้กลายเป็นผีเฮี้ยนล่ะแม่กาหลงอะไรนั่นน่ะ
ก็ตอนนั้นน่ะเจ้ากัฟมันก็เริ่มโตแล้วใช่ไหมพวกเขาน่ะก็ได้ใช้ชีวิตอย่างสมบูรณ์แบบมาตลอดเลยแต่พออยู่วันหนึ่งอะนะชีวิตของกัฟก็ได้เปลี่ยนไป
เอ๊ะเปลี่ยนไปยังไงอะแม่ของเขาก็ยังคงเหมือนเดิมนี่นะ
เฮ้ยก็บ้านของกัฟน่ะก็จนลงยังไงล่ะจนได้ขายม้าออกไปอะ
โอ้ยขอโทษนะเฮ้ยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะดูแลอย่างดีเลยดูเหมือนว่าลูกชายต้องใช้เงินไปเรียนหนังสือสินะโอ้ยอยู่เฉยๆสิเจ้าม้าเนี่ยโอ้โชคดีนะเจ้าม้า
ครอบครัวของกาบะดูเหมือนการเงินจะแย่ลงแล้วกาบะก็ต้องไปเรียนหนังสือที่ต่างจังหวัด
เออพ่อครับแม่ครับคือว่าถ้าผมไปเรียนต่างจังหวัดแล้วงั้นผมน่ะจะไปทำงานด้วยแล้วกันนะพ่อกับแม่อยู่ที่บ้านนี้แหละผมโตพอที่จะออกไปข้างนอกแล้วโอ้ลูกครับผมขอโทษนะ
เมื่อถึงวัยหนึ่งอะนะกัฟก็ได้ออกไปใช้ชีวิตอย่างวัยรุ่นแล้วเขาเนี่ยก็ไม่เคยกลับมาอีกเลยปล่อยให้พ่อกับแม่เขาอยู่ที่บ้านหลังนี้หลังจากนั้นชีวิตของครอบครัวเขาก็ระหองระแหงที่ไม่มีลูกส่วนพ่อของกัฟนะก็มีเรื่องชู้สาว
อุ๊ยชอบฉันเหรอสิก็แน่นอนอยู่แล้วนะ
จากครอบครัวที่เคยรักกันดีอะนะตอนนี้กลับกลายเป็นหลังมือไปเลยอะแกนอกใจฉันเหรอฮะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
กลับบ้านไปเลยนะกาหลงไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
แกคิดจะนอกใจได้ไงแกต้องมีฉันคนเดียวสิทะเลาะกันเสร็จหรือยังเนี่ยฉันไปเกี่ยวอะไรด้วยฮะหลังจากวันนั้นนะพวกเขาก็เริ่มไม่คุยกันเลย
ไม่อยากคุยด้วย
จะว่าไปก็สงสารแม่กาหลงมากหญิงสาวคนนั้นน่ะก็มาโผล่ยั่วโมโหแกแล้วตอนนี้แหละที่แกเริ่มร้อนรุ่มใจอะ
น่ารักจังเลยนะ
ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะอย่าให้ฉันเห็นหน้าแกอีกไป
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะแม่กาหลงทำไมไปด่าเขาแบบนั้นล่ะ
แล้วเวลาผ่านไปอยู่ดีๆหมู่บ้านนี้ก็มีโรคอะไรเกิดขึ้นแม่กาหลงเองน่ะเธอก็ติดโรคอะไรบางอย่างแล้วเธอก็ไม่ได้บอกสามีดูเหมือนว่าวันนี้เธอได้ปลามาทำอาหารโอ้ย <coughs> รู้สึกไม่สบายแฮะรีบทำอาหารให้สามีตามปกติดีกว่าอ้าวแม่กาหลงฉันเอาอาหารมาให้ช่วงนี้คนในหมู่บ้านเราอะติดโรคเยอะนะนี่อาหารบำรุง
ฉันขอบคุณมากเลยนะช่วงนี้นะฉันขอบ่นหน่อยเหอะสามีของฉันเนี่ยนอกใจฉันน่ะฉันต้องอดทนกับความรักครั้งนี้มาตั้งสามปีเลยเหรอแม่กาหลงฉันก็เห็นใจแม่นะสู้ๆละกันแล้วนี่แม่ทำอะไรอยู่เหรอจ๊ะฉันน่ะเหรอฉันก็กำลังทำปลาให้เจ้าสามีนั่นมันกินยังไงล่ะนี่แน่นี่แน่ฉันกลับก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย
แล้วแม่กาหลงแกเป็นอะไรต่อเหรอ
หลังจากที่เพื่อนบ้านเขากลับไปนะแม่กาหลงก็ได้เสียชีวิตแบบกระทันหันน่าจะป่วยเป็นโรคอะไรสักอย่างนั่นแหละพอสามีกลับมานะก็เห็นสภาพศพแล้วก็รับไม่ได้
อย่าบอกนะว่าเขาน่ะ
ก็ใช่นะสิเขาหนีไปเลยอย่าไม่สนใจเมียส่วนแม่กาหลงอะนะก็ตายเป็นเปรตเฝ้าบ้านหลังนี้เพราะเธอน่ะคิดว่าสามีของเธอจะกลับมาแต่ที่ไหนได้สามีของเธอน่ะหนีไปตั้งนานแล้วอะน่าสงสารเธอมาก
เธอกลายเป็นเปรตเลยเหรอ
ก็ใช่ยังไงล่ะแถมไม่พอนะบ้านหลังนี้น่ะถูกปล่อยให้คนอื่นเช่าหลังจากที่ลูกชายยังไม่กลับมาคืนนั้นคุณตำรวจก็ได้ไปที่บ้านหลังนี้อีกครั้งชาวบ้านที่นั่นน่ะได้ยินว่าผีเปรตที่เนี่ยเฮี้ยนมากๆโดยเฉพาะบ้านของแม่กาหลง
เออใครอยู่ในพุ่มไม้นั่นน่ะออกมาเดี๋ยวนี้นะ
เอ๊ะ พี่ถ่ายรูปได้ด้วยเหรอนี่นี่ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะว้ายผีแม่กาหลงอ่ะช่วยด้วยขาของเธอน่ะยาวเป็นกิโลเลยอะหลอกชาวบ้านแถวนั้นแทบอยู่ไม่ได้แล้วคุณตำรวจก็เลยเรียกเจ้ากลับกลับมาที่นี่ยังไงล่ะแม่แกเฮี้ยนชะมัดเลยอะเจ้ากลับเอ้ยกลับมาดูแลบ้านเองซะนะแม่ของผมเสียชีวิตเหรอครับตอนนั้นเองคุณตำรวจก็ได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้กับกัฟฟังแล้วก็ได้บอกกัฟไปว่ายังไม่เจอตัวพ่อเลยนะดูเหมือนแม่ของนายเนี่ยจะรอนายอยู่แล้วหลังจากนั้นกัฟเองก็มาเริ่มต้นชีวิตที่นี่ดูเหมือนว่าแม่กาหลงเองพอเห็นลูกชายก็ไม่ปรากฏตัวให้เห็นอีกเลยกัฟเองก็เลยตัดสินใจไม่ไปทำงานที่ต่างจังหวัดแล้วก็เริ่มต้นชีวิตที่นี่อ๋อนี่เป็นบ้านของผมเองครับทุกคนหลังจากนี้ผมก็คงต้องเปิดกิจการทำอะไรสักอย่างนั่นแหละนั่นก็คือขายของยังไงล่ะแล้วก็มีเธอคนนั้นที่ไม่นานวันนี้ย้ายเข้ามาดีใจที่ได้เจอนะส้มจี๊ดขอบคุณที่ให้เช่านะฉันดีใจมากเลยอะคือฉันขอแบ่งพื้นที่ไว้ทำมาหากินด้วยละกันนะคะขอบคุณนะอ๋อเออได้ได้เลยอืมก็แบบว่าสามีเธอไปไหนก็ช่างเธอนะฉันไม่ถามดีกว่าเอาเป็นว่ามาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่ก็ได้นายคิดว่าเขาจะไม่โผล่มาให้เห็นงั้นเหรอแม่กาหลงอ่ะห่วงบ้านนี้จะตายไม่ให้ใครเช่าจนกระทั่งผู้หญิงคนนี้ย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ยังไงล่ะเฮ้ยเธอนะห่วงลูกชายมากๆนะไม่อยากจะให้ใช้ชีวิตกับผู้หญิงคนอื่นเลยเออกัฟเอาไข่ไปแจกชาวบ้านหน่อยสิโอ้ได้เลยเดี๋ยวเราไปเองนะด้วยความที่กัฟมันใจดีอะนะก็เลยแบ่งพื้นที่ให้ผู้หญิงคนนี้นะเช่าด้วยไม่รู้มาแต่ไหนแต่ดูเหมือนว่าวันนั้นที่เธออยู่บ้านหลังนี้คนเดียวอะเอ๊ะฉันน่ะคิดไปเองหรือเปล่านะดูเหมือนของมันจะขยับเองได้ด้วยอะทุกครั้งเลยเฮ้ยนั่นไงมันขยับจริงๆด้วยฉันไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมก็คือฉันไม่ค่อยรู้ประวัติบ้านหลังนี้หรอกนะแต่ว่าพออยู่คนเดียวทีไรอะลูกของฉันอ้วกทุกทีเลยอะแล้วตอนนั้นเองนะที่กัฟไม่อยู่บ้านน่ะประตูมันก็เลื่อนออกมามีผู้หญิงขายาวๆโผล่ให้เธอเห็นด้วยจะใช่ใครที่ไหนล่ะก็ผีแม่กาหลงนั่นไงล่ะไข่ครับไข่ครับเอาไข่มาให้ครับโอ้ยวันนั้นขอบคุณมากเลยที่เอาปลามาให้น่ะวันนี้เอาไข่มาแลกนะคุณส้มจี๊ดฝากมาเฮ้ยกัฟบ้านนายเอ๊ะส้มจี๊ดเป็นอะไรอ่ะเออฉันโดนผีแม่กาหลงหลอกแน่ๆเลยอ่ะแม่ของนายโหดเหี้ยมมากเลยนะเอ๊ะแม่ผมเหรอหมายถึงอะไรอ่ะเออก็เธอเป็นเป็ดไม่ใช่เหรอโผล่มาให้ฉันเห็นฉันกลัวมากเลยอ่ะเจ้ากัฟเนี่ยก็คิดว่าแม่ตัวเองไปเกิดแล้วแต่ไม่ใช่นะสิเขาก็เลยตัดสินใจนะพาหลวงพ่อมาที่บ้านเพื่อทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างหลวงพ่อแม่ผมกำนันแม็กซ์เวลล์ผู้ใหญ่บ้านอายไม่ไปดูหน่อยเหรอตอนนี้อ่ะแม่กาหลงกลับมาอาละวาดอีกแล้วนะไปดูแล้วแม่ครับอย่าทำแบบนี้นะโยมโยมหยุดเพิ่มกรรมเถอะนะแม่ครับปล่อยวางได้แล้วผมเองก็ไม่รู้ว่าพ่ออยู่ที่ไหนงั้นเอาแบบนี้ไหมครับแม่ไปอยู่ที่วัดไหมเผื่อหลวงพ่อจะให้แม่น่ะทำบุญเยอะๆแล้วก็นั่งสมาธิที่วัดดีกว่าฉันไม่สนใจบุญบารมีอะไรนั่นฉันไม่ให้ผู้หญิงคนไหนเข้ามาที่บ้านหลังนี้แแม่หมายถึงผู้หญิงคนนั้นที่เข้ามาอยู่บ้านเรางั้นเหรอเพราะเหตุนี้ใช่ไหมได้ผมจะให้เธอออกไปนะแม่นะหยุดเถอะใช่ออกไปเลยฉันจะรอพ่อแกโอ้ดูเหมือนว่าแรงอาฆาตของแม่โยมเนี่ยจะเยอะมากเลยนะเอาเป็นว่าอาตมาขอซื้อบ้านหลังนี้ได้ไหมอาตมาคิดว่าอาจจะต้องย้ายเข้าไปอยู่ในวัดโยมกาหลงก็จะได้ทำบุญแล้วก็สร้างกรรมดีด้วย
งั้นเดี๋ยวฉันจะย้ายไปที่ท้ายหมู่บ้านก็ได้นะฉันขอโทษที่มาอยู่ที่บ้านของนาย
คุณเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวคุณจะไปอยู่ที่นั่นได้ยังไงอะดูเหมือนว่าบ้านหลังนี้น่ะแม่กาหลงห่วงมากๆหลวงพ่อท่านก็เลยบอกว่าจะซื้อเพื่อนำบ้านหลังนี้น่ะไปสร้างที่วัดเผื่อว่าแม่กาหลงเนี่ยจะได้ความดีความชอบด้วยส่วนส้มจี๊ดเองเนี่ยนะก็ต้องไปอยู่ท้ายหมู่บ้านกับลูกสาว
อยู่ไปก่อนนะลูกไม่เป็นไรนะลูกนะ
ก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเรา
อุ๊ยฉันคุณน้ำตาลเองจ้าน่าสงสารจังเลยนะนี่ส้มจี๊ดเธอน่ะทั้งเลี้ยงลูกแล้วก็ทั้งขายของเก่งจังเลยนะเอาลูกมาให้ฉันสิ
เอ๊ะ
คุณครูน้ำตาลเหรอใจดีจังเลยอะขอบคุณนะงั้นไว้ฉันขายไข่ตอนเย็นเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวฉันจะไปรับลูกดีจังเลยนะที่นี่นะจ้าจ้ามีอะไรก็ช่วยกันนะที่นี่อะไม่เป็นไรหรอกไปละอ้าว
คือว่าฉันมาดูว่าส้มจี๊ดกับลูกจะอยู่ได้หรือเปล่าฉันก็เลยตามมาน่ะเป็นไงบ้าง
อ๋อก็โอเคอยู่นะครูน้ำตาลเนี่ยเลี้ยงลูกช่วยแล้วอะขอบคุณนะ
ผมขอโทษนะที่แม่ของผมเนี่ยกลายเป็นผีแล้วก็ไม่ให้ใครอยู่ที่นั่นเลยอะดูเหมือนตอนนั้นจะมีแมลงนะผมก็เป็นห่วงคุณเหมือนเดิมนั่นแหละ
เป็นห่วงฉันทำไมเนี่ยไม่ต้องทำดีกับฉันก็ได้นะฉันกลัวแม่ของคุณน่ะมันหลอกหลอนฉันอีก
เดี๋ยวผมมาเยี่ยมคุณใหม่แล้วกันนะครับ
ดูเหมือนว่ากราฟอะจะตกหลุมรักแม่เลี้ยงเดี่ยวคนนั้นแน่ๆเลยแต่จะว่าไปแม่กาหลงเนี่ยคงจะไม่ให้ลูกชายสมหวังหรอกนะเพราะว่าเธอน่ะเข็ดกับความรักแล้วก็กลัวลูกเจ็บเหมือนกันทำไมทำไมความรักต้องมีผีมากั้นด้วยเนี่ย แม่กาหลงจ๋าปล่อยพวกเราไปเถอะ
ยิ่งนานวันไปเมื่อแม่กาหลงได้ปฏิบัติธรรมในวัดเธอเองก็เริ่มศรัทธาในการสร้างความดีจนกระทั่งเธอได้ขอหลวงพ่อนั้นมานั่งสมาธิ
ฉันอาจจะเป็นเปรตตัวแรกที่ขอสั่งความดีแล้วก็กลายไปเป็นนางฟ้าเทวดาซะนะ
ด้วยความที่ตัวเธอนั้นเป็นเปรตมาก่อนเธอก็เลยคิดว่าต่อจากนี้ไปเธอจะสร้างแต่ความดีและคืนหนึ่งมีหญิงสาวชรานั้นเข้ามาในครัวที่วัด
โอ้ยอยากจะขโมยของจังเลยไหนๆ
อุ้ยอันนี้ไม่เคยกินเลยแฮะอร่อยชะมัดเลยเอากับข้าวไปให้หลานลูกกินดีกว่า
ก่อนขโมยของในวัดแม้แต่กระเทียมหรือว่าของเครื่องปรุงต่างๆเนี่ยก็นับว่าเป็นเปรตไปแล้วครึ่งหนึ่งหยุดเธอนะถ้าไม่อยากจะเป็นเปรตเหมือนฉันนะ
ฉันขอโทษฉันไม่เอาแล้วจ้าขอโทษ
ได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วนะจงสร้างแต่ความดีเข้าใจไหม
นี่คือสิ่งที่เธอนั้นคอยเตือนสติมนุษย์ไม่ให้ทำผิดนับว่าเป็นการสร้างบุญบารมีให้กับตัวเองและก็ให้กับวัดหรือให้แก่ผู้พบเห็นที่คิดจะทำไม่ดีแล้วหลังจากนั้นเรื่องครอบครัวของเธอเธอเองก็เริ่มปล่อยวางดูเหมือนว่าลูกชายนั้นอยากจะแต่งงานและก็มีครอบครัว
เอากับ
ดูเศร้าๆนะเนี่ยแฟนไปไหนล่ะคนที่มาขายของด้วยบ่อยๆอ่ะเออเธอไม่ใช่แฟนครับแต่ก็อยากจะจีบเธออยู่แต่ดูเหมือนแม่ของผมเนี่ยก็คอยหลอกหลอนเธอนี่จะฟังแม่หรือฟังหัวใจตัวเองล่ะฮะฉันขอยืมอันนี้หน่อยนะนี่รีบไปขายของที่ท้ายหมู่บ้านเธอหน้านั่นสิอยากจีบเธอก็ต้องไปขายของใกล้ๆเธอขอบคุณนะพี่
และดูเหมือนว่ากัฟนั้นน่ะก็ได้ทำตามใจตัวเอง
เออคือว่าคือ
มีอะไรงั้นหรอกัฟมาทำไมอ่ะ
คือขอมาขายของด้วยนะแล้วนี่เราให้
เอ๊ะหมายความว่ายังไงอ่ะ
เรามาเป็นแฟนกันไหมอ่ะ
แต่แต่ฉันมีลูกนะ
จะเป็นไรล่ะผมจะพาไปขอกับแม่เองนะผมตัดสินใจแล้วผมจะแต่งงานกับคุณครับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวผ่านมาเขาทำกับข้าวแล้วก็หาอาหารให้ผมมาตลอดเลยอ่ะ
ครับส้มจี๊ดขอบคุณนะ
ผมเองก็จะตัดสินใจพาเธอกลับไปบ้านหลังนั้นอาจจะต้องขอหลวงพ่อกลับคืนมาเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้อยู่กับเธอที่นั่นดูเหมือนว่าทั้งสองคนเนี่ยตกลงปลงใจกันที่จะอยู่ร่วมกัน
โหเปิดตัวด้วยอ่ะแล้วพี่สองคนต้องคบกันน่ะ
เออกลับมาที่นี่จริงๆหรอครับใช่ผมต้องบอกกับแม่ให้รู้เรื่องแม่ครับนี่คือแฟนผมในอนาคตและเขาจะแต่งงานกับผมครับแม่อยู่ที่นี่หรือเปล่าหรือแม่ไปเกิดแล้วแม่อยู่ที่นี่ได้ยินเองพูดทั้งหมดแม่ดีใจที่เธอจะสร้างครอบครัวนะแม่แม่ขอโทษที่เคยกีดกันพวกแกสองคนเอาเป็นว่าตอนนี้แม่ปล่อยวางได้แล้วแม่ฝากลูกชายของแม่ด้วยนะไม่ว่าเธอจะมีลูกมากับใครก่อนนั้นฉันขอแค่ความรักที่บริสุทธิ์ให้กับลูกชายของฉันคุณแม่กาหลงเจ้าคะหนูจะดูแลกัฟเป็นอย่างดีเลยหนูสัญญาถ้าอย่างนั้นก็สบายใจแล้วแหละลาก่อนนะหลังจากนั้นแม่กาหลงเองก็ไม่มาให้เจออีกเลยในที่สุดกัฟเองกับภรรยาก็ได้สร้างครอบครัวขึ้นมาอย่างมีความสุขและมีลูกอีกหนึ่งคนโอ้โหละครก็ได้จบลงไปแล้วนะแม่กาหลงนี่น่าสงสารมากๆเลยอะว่าแต่ว่าน้องๆรู้จักแม่กาหลงกันหรือเปล่าจ๊ะถ้ารู้จักแล้วเราก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจให้พี่อายด้วยนะคะวันนี้พี่อายขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย